สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็มารีวิวนะชุดนี้นะครับที่เรารีวิวกันที่หน้าร้านแล้วนะครับเป็นชุดใหญ่ของเรานะครับก็วันนี้มา ครบเต็มระบบแล้วนะครับไม่ว่า rack นะครับ mix นะครับ อี คิว cross ไมลอยนะครับปลั๊กไฟตัวนี้คุมเครื่องปรุงนะครับปลั๊กไฟตัวนี้คุม power นะ power ทั้งหมดสี่ตัวนะครับใส่ rack เรียบร้อยนะครับ เอ ที ห้าพันห้า สองตัว เอ ที หกพันห้า full bridge สองตัวนะครับแล้วก็ ใส่ rack เรียบร้อยนะครับ rack Storm นะครับ แล้วก็ ชุดเครื่องเสียงนี่ครับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับของลูกค้านะครับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตู้เบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ มาดูเลยตู้เบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสิบสองใบนะครับตัวนี้ เป็นสูตรกระแทกข้างนะครับผม ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้เป็น Storm Sound System นะครับดอก สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับไว้ห้านะครับผม ไว้ห้านะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะโฟเมก้า ขอบเหล็กนะครับผมหูยกเหล็กนะครับ ตะแกรงปั๊มหนาๆนะครับผม แล้วก็จะมาด้านหลังก็จะเป็น ครับผม ก็ horn ตัวนี้เป็น horn เอส เอ เลยนะครับปากยี่สิบสี่นิ้วนะตัวนี้ top สุดนะเราใส่ตูดแม่เหล็กแปดร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ top สุดนะครับตามงานแข่งนะครับตามหนังแข่งนะฮะตามงานชนต่างๆนะครับจะเป็นตัวนี้เลยเป็นตูดตัวนี้เลยนะครับที่เราใส่ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นแหลมแหลมก็เป็นโฟเมก้าเหมือนกันนะครับโฟเมก้าสีน้ำเงินนะครับเป็นแหลม Storm นะกล่องละหกหัวขอบเหล็กนะครับสี่กล่องนะครับตัวนี้ก็ใช้ เอส ที ห้าพันห้าร้อย แต่ตัวนี้เราออกแบบมาไม่บิดนะครับขับข้างละสิบสองดอกนะครับ เอส ที ห้าพันห้าร้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับข้างหนึ่งสองกล่องสิบสองดอกแล้ว horn ข้างละสี่ตูดนะครับแปดร้อยห้าสิบวัตต์สี่ตูดห้าพันห้าร้อยของเราส่วนหกพันห้าร้อย full bridge ของเราขับเบสสิบสองใบนะครับใช้สองตัวนะ channel ละสามใบนะครับต่อหนึ่ง channel นะครับเดี๋ยวมามาดู ไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ นี่ครับวิธีการต่อก็ อ่ามาตู้แรกนะครับนี่ครับ channel ที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็พ่วงไปสองแล้วก็พ่วงไปสามนะครับก็ใช้แอม power base ทั้งหมดสองตัวนะครับวิธีการต่อก็จะเป็น Speakon ทั้งหมดนะเราจัดให้ลูกค้าต่อกันง่ายๆครับสาย วี ที ที ครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เพจเราร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับชุดนี้ ชุดนี้คร่าวๆรายละเอียดมันประมาณสี่แสนสี่แสนต้นๆนะครับสี่แสนต้นๆนะครับตัวนี้เพราะว่ารายละเอียดมันมีหม้อเพิ่มไฟมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับขาตั้งตู้นะฮะขาตั้งตู้ลูกค้าก็สั่งที่เรานะฮะขาตั้งตู้แบบนี้เลยนะครับผมก็ งบคร่าวๆนะครับงบคร่าวๆลูกค้าไม่ได้ซื้อชุดเดียวนะครับลูกค้าซื้อชุดใหญ่ไว้รับงานนะครับนี่ครับบ้านพี่เขานะครับก็คือเล่นเครื่องไฟนะครับมีไฟประดับนะฮะ มีจอหนังนะมีนั่งร้านโดยตรงเลยนะครับอันนี้ไฟประดับแล้วก็ แล้วก็พี่เขาก็สั่งชุดเล็กอีกหนึ่งชุดนะฮะชุดนี้เอาไว้ฝั่งในบ้าน นี่ เพราะว่าชุดใหญ่คงเปิดไม่ได้แน่นอนครับสำหรับฝั่งในบ้านก็เลยต้องมีชุดเล็กเอาไว้แก้เหงาอีกอีกหนึ่งชุดนะก็ จะส่งสองชุดนะครับซื้อชุดใหญ่แถมชุดเล็ก นะครับ <laughs> ประมาณนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองฟังมาลองฟังกันครับ ต๊อกก่อนต๊อกก่อน ฟังเสียง
เดี๋ยวอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเบาๆกันนะครับ
อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนนี้ เม็ดนี้หลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำดี เจ้าเสียน้ำตาไหล ที เพราะเขาเริ่มหมดสื่อต่อใจ ห่วงเธอ อยากเจอแต่คงไม่ เหมาะ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกกล้าก้าวกาย หากเธอได้เขา ทิ้งเจ้าไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่า ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ หากเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนนี้ เป็นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำยี เจ้าเสียน้ำตาไหลที เพราะเขาเริ่มหมดสื่อต่อใจ ปวงเด้ออยากเจอแต่คงไม่เหมาะ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกกล้าก้าวกาย หากมือได้เขา ทิ้งเจ้าไปมีผู้ใหม่ ให้เฝ้าโทษส่งข่าวอายยังใส่เบอร์เก่า รอยยิ้มของอายแทนไปผูกแขน ก่อนเคยเป็นแฟนแต่สายแนนเขาบ่สม กัน วันเจ้าบ่มีของขวัญ นอกจากรอยยิ้มแทนใจ
ก็ประมาณนี้ชุดนี้เบ็ดเสร็จก็ตกอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนห้าหมื่น นะครับรายละเอียดก็คือจะได้โต๊ะวาง mix ไปด้วยนะฮะชุดนี้ได้โต๊ะนะฮะโต๊ะก็ตัวทำสั่งพิเศษครับลึกแปดสิบเซนนะครับเพราะว่า อ่า power เรายาวแปดสิบนะครับตัว หกพันห้าร้อย แล้วก็พิเศษตัวนี้ก็คือเพิ่มหม้อพึ่งไฟด้วยนะครับตัวนี้หม้อดึงไฟด้วยอ่ากรณีไฟตกไฟอะไรเราจัดให้ได้หมดเลยนะครับใช้หม้อดึงไฟร้อยแอมป์นะครับใครไม่เอาหม้อดึงไฟก็ลดไปประมาณ สองหมื่น นะครับเพราะหม้อดึงไฟแพงเราก็ ชุดตู้ลำโพงนะครับขาตั้งนะฮะ นะขาตั้งก็คือเราจัดให้ครบเซตเลยชุดนี้ในราคางบนี้นะฮะก็ส่วนใครไม่เอาขาตั้งไม่เอาอะไรเนี่ยอ่าอาจจะจบได้ สี่แสนสองหมื่น อ่าประมาณนั้น สี่แสนสองหมื่น เราก็จัดให้ได้นะครับสำหรับเบส ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสิบสองใบตามชุดนี้นะครับก็รายละเอียดนั่นนี่เลยครับปลั๊กไฟ Storm ไมลอยไมลอยก็ใช้ตัวดีเลยนะครับตัวจูน cross Storm โมนะครับ อี คิว สไลด์ยาวนะซาวเบฟ mix เอช อาร์ เอ็กซ์ สิบ นะครับจะมีรุ่นเดียวนะครับที่มีปีกและสามารถใส่ rack แบบนี้ได้แล้วก็ตู้โหลดตัวนี้ คุม power ใหญ่เลยนะครับนี่ครับรายละเอียด power นะวันนี้เราก็เดินทางมาส่งเรียบร้อยนะครับ นครสวรรค์นะลูกค้าก็เป็น เอฟ ซี เรานะครับดูเรามาสองปีแล้วตั้งแต่เราไปส่ง แม่วงนะครับพิษณุโลกนะครับผม บ่อกุ้งนะฮะใครเป็น เอฟ ซี เราก็จะรู้ทุกคลิปที่ผมทำลงนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ ก็นี่เจ้าของอยู่ด้านโน้นครับก็เจ้าของก็โอเคเลยนะครับก็เหลือๆอันนี้จอหนังนะฮะเดี๋ยวตั้งหนังแล้วก็ตั้งเครื่องเสียงซ้ายขวาก็เล่นหนังได้เลยรับงานได้รับงานเครื่องไฟได้ทั้งหมดนะก็ ชุดนี้ก็ประมาณนี้เราก็มารีวิวเราก็มาจัดส่งให้นะครับถึงที่นะครับวันนี้นครสวรรค์นะ อันนี้อะไรนะลาดยาวอำเภอลาดยาวแล้วก็ ยังมีชุดนี้นะครับที่พี่เขาแจมมาอีกหนึ่งชุดนะอันนี้คนรักเครื่องเสียงของจริงนะฮะก็มีชุดใหญ่แล้วก็อยากมีชุดเล็กด้วยนะครับอันนี้เราก็ จัดมาในโปรโมชั่นพิเศษให้พี่เขานะครับเพราะว่า ซื้อชุดใหญ่แล้วชุดเล็กเราก็จัดให้ราคาที่มันพอ สบายๆไปเปิดดูเปิดเปิดเปิดชุดเล็กดิ เปิดเลยเปิดเลยอ่ะเดี๋ยวมาฟังชุดเล็กนะชุดนี้ อ่าชุดนี้สามหมื่นสามพันบาทมันไม่ติดข้างอ่ะเสียบไม่ลง เสียบไม่ลงข้างหนึ่ง มาดูชุดนี้นะชุดนี้เป็นเบสสิบแปดนิ้วนะฮะเบสสิบแปดนิ้วเทอร์โบนะฮะไม้อัดนะชุดนี้ไม้อัดก็เป็นชุดสตาร์ท อ่าถามว่าเริ่มต้นไหมมันเริ่มต้นได้มากกว่านี้แต่ชุดนี้ลูกค้าสั่ง up power เป็นหกร้อยแล้วก็พันสองนะครับ cross ไมลอยปลั๊กไฟ rack mix effect ยู เอส บี นะครับบลูทูธครบนะครับกลางสิบสองนิ้วชุดนี้ สามหมื่นสามพัน นะฮะชุดนี้ สามหมื่นสามพัน แต่พร้อมส่งอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าชุดนี้พี่เขาก็จัดอีกหนึ่งชุดเอาไว้ฟังในบ้านนะครับแต่ อันนี้ของพี่ลูกพี่ลูกพี่เขาก็จะพิเศษกว่าท่านอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาสั่งชุดใหญ่นะฮะถ้าอ่าลูกค้าที่ดูอยู่ก็ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับสำหรับชุดนี้
เป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ
อันนี้ก็ชุดใหญ่ของเรานะครับผมก็ประมาณนี้
เป็นไอสิกลุก
เรารีวิวให้ดูว่าเรามาจัดส่งนะครับลูกค้า
หัวใจ สั่งได้
ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะครับเราจัดให้ได้ตามงบประมาณนะครับ อันนี้ท่านเจ้าของนะครับ <laughs> เจ้าของไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ครับอันนี้พี่เจ้าของเลยโอเคไหมพี่ผมขอนิดนึง
โอเคครับ
โอเคนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ก็พี่เขาก็ เอฟ ซี เรามานานแล้วนะครับพี่ตั้งแต่แม่วงเลยตั้งแต่พิษณุโลกเลยนะครับก็ พี่เขาได้มีโอกาสนะครับได้ลงทุนทำเครื่องไฟขยายเสียงนะครับแสงสีเสียงต่างๆก็ ติดตามเรามาก็ให้เราจัดนะครับตามที่เราชอบก็ไปถึงหน้าร้านเลยนะครับแล้วก็เลือกของกันนะครับว่าจะเอาตู้แบบไหนคุยกันนะครับพี่เขาวางมัดจำให้ผมเลยปุ๊บประมาณหนึ่งเดือนพอดีนะชุดนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับกว่าจะจัดเสร็จว่าชุดใหญ่แน่นอนแล้วผมก็จ้างหกล้อมาส่งเรียบร้อยแต่หกล้อไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้วันนี้เรารีวิวนะฮะ จัดส่ง ลาดยาวนะครับก็เครื่องปรุงประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรด้านล่างได้เลยแล้วก็เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับก็กดติดตามกันได้เลยนะครับทั้ง อ่าในไลน์อ่าไลน์ก็ได้ไลน์ก็ add เบอร์โทรมาหรือว่าทางเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเรามีอะไรเราก็ อ่าจะมาลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับชุดนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับของเราก็กราบขอบพระคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวคงจะ test คงจะอะไรกันอีกสักพักหนึ่งนะครับก็ส่วนคลิปอาจจะ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
สบายดีบ่นอ บ่ได้พ่อหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป แต่งงานแล้วบ่ มีหรือยังคนที่ถึกใจ สู้มือนี้อยู่กินจังได ถามไทยความคิดฮอด บ่ได้พ่อหน้ากัน ไอ้นั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทางเจ้ามีแล้วบ่คนนอนก็ อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด คิดฮอดตลอด ตอนเคยพลอดหักสองเฮา กันเป็นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิมาทองใหญ่ ฝากแน่เด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกว่าบักสักกะริ อย่าให้ผัวเจ้า ในนามของผู้เบาเก่า กันเป็นคือจังเว้า อายดีก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้าอำลำอำลำเหตุยังอยู่
เช็คหนึ่งสอง เช็ค one two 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 หนึ่งสองเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองเช็ค เช็ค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 หนึ่งสอง เช็คเช็คหนึ่งสองทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสอง หนึ่งสองเช็ค one two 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 หนึ่งสอง two หนึ่งสองเช็ค two two หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า two
ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้าอำลำอำลำ เหตุยังอยู่โน ลืมอายแล้วบ่สองคำยัง
ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ
สิพอจำแฟนเก่าของเจ้า
สวัสดีครับ